สวัสดีครับ วันนี้จะมาแปลกหน่อยนะ วันนี้ผมมี guest ด้วยล่ะ เป็นเพื่อนผมเองคือเต้
สวัสดีครับเต้ครับผม
อ่า อ่าเทปนี้ก็คือจะเกี่ยวกับว่า เอ๊ะ อย่างฟรีแลนซ์อย่างเราเนี่ย และอยากจะซื้อบ้านอย่างมีที่อยู่เนี่ย จริงแม่งเป็นปัญหาใหญ่มากนะ เพราะเรามันไม่เหมือนพนักงานออฟฟิศ แม่งมีเงินเดือนมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ทีนี้เต้เนี่ยมันมันเปิดบริษัทเกี่ยวกับนายหน้า วันนี้ก็พอดีมาแถวนี้ก็ลากตัวมาหลอกใช้มันนะครับ แล้วก็มาทำคลิปวันนี้สักนิดนึงถามกูรูกูรู <laughs> เพราะในบรรดาเพื่อนผมนี่มันก็รู้เยอะสุดแล้วเกี่ยวกับพวกนี้นะ ถามจริงพวกฟรีแลนซ์เนี่ยเอาจริงๆแล้วแม่งแม่งซื้อบ้านหรืออยากซื้อคอนโดนี่แม่งเป็นเรื่องที่ยากไหม เอาตรงๆตรงๆอย่ามึงมึงอย่ามาสร้างภาพบอกเลยอะยังไงครับ
อ่าตอบตรงๆตอบตรงๆเลยนะ ค่อนข้างยาก
ยากนะครับ
ยากยากกว่าคนที่มีงานประจำหรือว่าได้เงินเดือนพอสมควร
ยากมากไหม ยากมากไหมเอางี้ลูกค้ามึงที่เป็นฟรีแลนซ์เยอะไหม
ต้องบอกว่าน้อย
น้อยแค่ไหน สิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกิน
แล้วแล้วกู้ผ่านไหม
กู้ผ่านก็อีกครึ่งหนึ่ง
ก็คือ
อีกครึ่งหนึ่งก็คือประมาณเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าโอกาส
<laughs> เอาผ่านครึ่งตกครึ่ง
ผ่านครึ่งต่อครึ่ง
ตอนนี้ฝ่อแล้วจะปิดคลิปหนีกันแล้วเพราะว่าเรามันมา <laughs> เพราะเราบอกว่ายาก
แต่แต่ก็บอกว่ามีโอกาส
แต่แต่ อ่าเอาจริงๆมีโอกาสจริงปะเนี่ยหรือว่าหลอกเขา
นะ มีโอกาสจริงๆมีโอกาสจริงๆอ่า
อ่าโอเคโอเคโอเคแล้วไงต่อ
คือ คือเคล็ดลับมันอยู่ที่ว่าไม่ใช่เคล็ดลับหรอกมันเป็นเรื่องที่คุณต้องทำเลยล่ะ
คือ
ก็คือว่า คือถ้าคุณมีรายได้เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยแบงก์ก็จะมองว่ารายได้คุณน่ะไม่ประจำ
อ่า อ่า ไม่ประจำ
มันมีไม่แน่นอนไม่สม่ำเสมอเหมือนเงินเดือนคนที่ทำเงินเดือน
แค่ไหน เขาจะประเมินเอางี้เขาจะประเมินน้อยเป็นกี่เท่าของพนักงานออฟฟิศ
ปกติก็คือประเมินครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งสมมุติว่า
ของสิ่งที่คุณได้รับ
สมมุติว่าอ่าพนักงานออฟฟิศแม่งมีเงินเดือนสามหมื่นเราอาจจะต้องมีหกหมื่นถึงจะมีภาษีเท่าเขา
ใช่
อ๋อแล้วถ้ามันไม่แน่นอนอ่ะฟรีแลนซ์แม่งบางทีเดือนนี้ได้น้อยเดือนหน้าได้เยอะ เขาจะมาเฉลี่ยไหมโดยปกติหรือเขาจะดูยังไง
อืม
รู้มีความรู้ตรงนี้ไหม
ปกติเนี่ยเราต้องทำต่อให้เราไม่แน่นอนเราต้องทำให้มันใกล้เคียงที่สุดอย่างเช่นเดือนนี้เราได้ห้าหมื่นอีกเดือนนึงต้องเป็นสี่หมื่นกว่าไม่ใช่เดือนนี้ห้าหมื่นอีกเดือนนึงหมื่นเหลือหมื่นเดียวอย่างเงี้ยมันมันไม่สม่ำเสมอ
มันแปลว่ามันอาจจะเป็น แปลว่าแม่งอาจจะเป็นหน้าที่เราที่เราอาจจะต้องแม่งหยอดเงินเข้าให้มันแบบโอนเข้ามาเองให้ให้มันดูแบบสม่ำเสมอ
อ่าถูกถูกต้อง ใช่ถูกต้องครับ
อย่างส่วนใหญ่เขาบอกหกเดือนพอไหม statement ย้อนหลัง
โอ้ยเดี๋ยวนี้คนทำงานประจำก็ต้อง require อย่างต่ำหนึ่งปีแล้วนะ
เฮ้ย
แม้กระทั่งคนทำงานประจำต้องหนึ่งปีจริงๆเอ่อตั้งแต่เมื่อประมาณปีที่แล้วก็คือว่าตอนเนี้ย
จริงอ่ะตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
การปล่อยกู้ของแบงก์เนี่ยค่อนข้างจะเข้มงวดมากขึ้น
อืม ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ช่วงไหน
เยอะ ตั้งแต่ช่วงปีที่แล้ว
เข้มงวด
เข้มงวดมากขึ้น
อ่าแล้วไง
ช่วงสองสามปีที่ผ่านมาเพราะว่าสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการเรียกว่าเก็งกำไรอสังหาริมทรัพย์กันค่อนข้างเยอะอย่างเช่นพวกตลาดคอนโด
อืม อืมอืม อืม
คนซื้อใบจองมาสุดท้ายแล้วก็
อันนี้อันนี้คือข้อมูลจากบริษัทมึงเลยใช่ไหมคือติดมือเยอะคือ
ใช่แล้ว ติดมือเยอะสุดท้ายก็
จองแล้วขายไม่ออก
ผ่อนดาวไปสุดท้ายพอถึงวันโอน
อ่า
ไปกู้กู้ไม่ผ่าน
อ่า กู้ไม่ผ่าน
ก็ถูกยึดเงินดาวกันไปเยอะมาก
ช่วงนี้คือเยอะแบงก์แม่งก็เลยไม่ค่อยปล่อย
เยอะมาก ใช่แล้ว
อ่าแล้วทีนี้ชิบหายเลยดิฟรีแลนซ์จะซื้อตอนนี้ก็ทำไง
ก็คือ
ยังมีโอกาสไหมจริงๆแล้ว
ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสครับแต่ว่าก็ต้อง
อืม
ก็เรียกว่าต้อง ต้องต้องต้อง proof ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าเรามีรายได้ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ
อ่าเงิน อย่างเขาบอกล้านละเจ็ดพันนี่ใช้กับฟรีแลนซ์อาจจะไม่ได้เลยนะ เช่นแบบ
ไม่ได้เพราะว่า
กูมีเงินเดือนเจ็ด อ่าเจ็ดพันใช่ป่าวะใช่ป่าวะ
สมมุติว่าคือหลักการง่ายๆล้านหนึ่งเนี่ย
ซื้อบ้านล้านหนึ่ง
การผ่อนสมมุติว่าคุณอายุสามสิบ
อ่า
อ่าแบงค์เขาจะคิดว่าคุณมีสามารถผ่อนได้สามสิบปีจนถึงอายุหกสิบก็คือคุณเกษียณ
สามสิบปี ต่อให้กูเป็นฟรีแลนซ์กูไม่เกษียณมันก็จะคิดหกสิบอยู่ดีใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วไงต่อ
อืม ก็คือว่าปกติแล้วเนี่ย แบงก์ก็จะคิดว่า คือการผ่อนของแบงก์เนี่ย สมมุติว่า บ้านราคาล้านหนึ่ง
ล้านเดียวอ่ะ
ผ่อนสามสิบปีเนี่ย เฉลี่ยเดือนประมาณเจ็ดพันตกประมาณเจ็ดพัน
ประมาณนี้
ประมาณเจ็ดพันเพราะฉะนั้น
ฟรีแลนซ์
สมมุติว่า คนเงินเดือนห้าหมื่นคนทำงานประจำอ่าเรายกตัวอย่างคนทำงานประจำก่อนห้าหมื่น
อ่ะห้าหมื่น อ่า เท่าไหร่วะ
ห้าหมื่นเนี่ยแบงก์จะคิดว่า
เจ็ด
ห้าหมื่นถ้าคุณไม่มีหนี้มีสินไม่มีภาระอย่างอื่นเลยนะไม่มีบัตรเครดิตไม่มีการผ่อนรถอะไรเลยอย่างเงี้ยแปลว่าห้าหมื่นเนี่ยแบงก์ถือว่าเป็นรายได้สุทธิของคุณเลยห้าหมื่น
อ่าอ่าอ่า อ่า อืม อืมอืม
แบงก์ในการกู้ซื้อบ้าน
อ่า
หรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ย สัดส่วนของแบงก์เนี่ยจะไม่ให้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้
อ๋อแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์
นั่นแปลว่าคุณมีเงินเดือนห้าหมื่น หกสิบเปอร์เซ็นต์คุณก็คือสามหมื่น
สามหมื่นบาท
สามหมื่น
ถ้ากูก็อาจจะซื้อบ้านได้สักสี่ล้าน
ใช่ก็คือสามหมื่นหารด้วยเจ็ดพัน
อ่าประมาณนี้ อืม
ก็ซื้อมาได้ประมาณสักสี่ล้านสี่ล้านนิด
แปลว่าแปลว่าถ้าเป็นฟรีแลนซ์แม่งอาจจะเหลือสองล้าน
ๆ ถูกต้อง
หมายถึงว่าประมาณว่าอาจน่าจะกู้ผ่าน
ใช
ใช่ไหม่ อ่าและทีนี้สมมติอ่ะโอเค กูทำ statement เสร็จแล้วยังไง statement ก็ไปขอที่แบงค์ช่วงแบบไม่มีความรู้เลยอะคือต้องไปที่แบงค์ไปขอเงี้ย
อยากเป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหม
อ่าสมมติจะทำ statement ละสมมติทำมาสักปีหนึ่งละ
อืม
จะไปยื่นกู้เนี่ยต้องทำไงมั่งขั้นแรก
ก็คือเอา statement
เอา statement ไปที่แบงค์แล้วไปบอกขอ statement
คือ ก็คือเอา book bank นี่แหละ
ซีล็อกเหรอ
ซีล็อกก็ได้ หรือว่าเราจะไปขอ statement จากแบงก์โดยตรงอะมันก็แบงก์ก็จะปริ้นออกมาเป็น
อ๋อมันก็จะละเอียดกว่า
เป็นเป็นใบ
book bank เพราะว่า book bank บางทีเราไม่
ใช่มันมันถามว่าละเอียดกว่าไหม ก็เหมือนกันนี่แหละ แต่ว่ามันจะเป็นเอกสารของทางแบงก์ออกมามันมีการรับรองของทางแบงก์
อ๋ออ๋อก็ ฟรี
ซีไม่ไม่ฟรี แบงก์ร้อยหรือสองร้อยบาท
<laughs> อ่าโอเคโอเคอ่ะ
ต่อการขอหนึ่งครั้ง
แล้วปกติเอกสารอะไรก็สำเนาประชาชนแค่เนี้ยเหรอ
หนึ่งชุด สมัครบัตรประชาชน
อะไร
กรอกใบสมัคร
ใบสมัครกู้เหรอหมายถึง
ใบสมัครแอปพลิเคชันของการกู้
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาเป็นผ่านแอปเหรอ
ไม่ไม่ก็เป็นใบสมัครนี่แหละ ก็คือแอปพลิเคชันก็คือใบสมัคร
มันยังไงวะแบบแบบกูเดินไปแบงค์แถวบ้านกูแล้วบอกขอกรอกใบสมัครกู้อย่างเงี้ย
ใบสมัครการกู้บ้านไงใบใบคำขอกู้บ้านสินเชื่อที่อยู่อาศัย
อย่างเงี้ยเหรอวะ อ๋อปกติไอ้ อ๋อปกตินี่คือ
ต้องกรอกอยู่แล้ว
ต้องกรอกอยู่แล้วซื้อบ้านยังไงก็ต้องกรอกแล้วอ่า
ต้องกรอกอยู่แล้ว อ่าสำเนาบัตรประชาชน
อ่า
ทะเบียนบ้าน แล้วก็เอกสารหลักฐานทางการเงินก็คือ
อ่า
book bank หรือ statement
อ่า
อ่า ถ้าเป็นคนที่มีเงินเดือนใช่ไหมเขาก็จะขอหนังสือรับรองเงินเดือนจากบริษัท
อ่าอ่าอ่า อ่าอย่างเราฟรีแลนซ์อ่ะไม่เป็นไรเราเอาฟรีแลนซ์
อย่างเราฟรีแลนซ์เราฟรีแลนซ์เราก็มีเป็น book bank หรือไปขอ statement ที่เราเดินบัญชีไว้
แค่ แค่นี้
รายได้ของเราใช่
จบอ่ะแล้วก็ไปยื่นกู้
ไปยื่นใช่
ยื่นโอเคแล้ว
แบงก์ก็จะส่งเรื่องทำเรื่องขอพิจารณา
นานไหมปกตินานไหม
ปกติแล้วก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์
โอเคแล้วเรา
ก็จะรู้ผลก็จะทราบผล
แล้วก็รู้ผลกัน
อ่า แต่ส่วนใหญ่ก็ อย่างที่บอกนะมันก็
ไอ้ไอ้ไม่เอาไม่เอาอย่าดูถูกศักยภาพของคนที่ดูคลิปกูอาจจะหมายก็ได้
อ่า โอเคครับอืม
<laughs> แล้วแล้วแล้วปกติอ่าลูกค้ามึงเนี่ยที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยส่วนใหญ่เขาซื้อไปแหละคอนโด
คอนโด
ส่วนส่วนใหญ่เขาซื้อแถวไหนอ่ะอย่างอย่างอย่างอันนี้มันเป็นบริษัทเวลชื่อเวลยี่สี่อันนี้โฆษณาให้เพื่อนหน่อยอยู่แถวสะพานควายใช่ไหมเป็นบริษัทนะครับไว้ใจได้ทีนี้
ใช่ครับ
ปกติลูกค้ามึงเนี่ยซื้อที่เป็นฟรีแลนซ์ซื้อคอนโดแถวไหน ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เอาเอาของบริษัทเราก็ได้ ชอบอยู่แถวไหนกัน
ก็เขาจะชอบอยู่ เอ่อคือถ้าฟรีแลนซ์เนี่ยต้องต้องบอกก่อนว่ารายได้ที่เขาสัดส่วนในการกู้เนี่ยมันจะน้อยกว่าคนที่มีงานประจำ
อืม อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าถ้าคนมีงานประจำอาจจะกู้ซื้อคอนโดหลังละห้าล้านแต่ว่าฟรีแลนซ์เนี่ยอาจจะก็จะประมาณสักสองสามล้าน
อืมอาจจะน้อยมาหน่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้คอนโดที่อยู่ใกล้รถไฟฟ้ามากนักอาจจะออกมาสักแปดร้อยเมตรหรือกิโลนึงซึ่งราคามันจะต่ำลงมา
โซนไหนไหมมีมีเป็นพิเศษไหมโซนไหนลูกค้ามึง
ก็ ประมาณรัชดา ห้วยขวางในพหลโยธินแนว
มันชอบฟรีแลนซ์ชอบอาบน้ำอาบอบนวดวะ <laughs> อ๋อไม่ใช่อ่ะไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ครับ เพราะว่าเพราะว่าโซนนั้นมันเป็นโซนของเอ่อมีเอ่อมีแหล่งงานมี
แหล่งงาน
ออฟฟิศเยอะอ่า
อ่าแล้วก็ไม่ได้แพงมากเท่าเหมือนสุขุมวิทอย่างเงี้ย
อ่าใช่
อืม
ก็คืออ่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในรถไฟฟ้าในแนวรถไฟฟ้ามากนักอย่างเช่นห่างอาจจะห่างเกินห้าร้อยเมตรเพราะว่าถ้าน้อยกว่าห้าร้อยเมตรเนี่ยถือว่าใกล้รถไฟฟ้าราคาก็จะสูง
อืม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  อืมอืมอืม อืมอืมอืม
มันก็ตารางเมตรเกินละเกินแสนขึ้นแน่นอนแต่ถ้าสมมุติว่า
ส่วนมากก็ประมาณสองล้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคอนโด
อืม
ที่ ที่อยู่ห่างรถไฟฟ้าหน่อยอย่างกิโลนึงอะไรเงี้ยอาจจะเหลือตารางเมตรละเจ็ดแปดหมื่น
อืมอืมอืม
ซึ่ง คนทำงานฟรีแลนซ์ก็ อาจจะพอเอื้อมถึงอ่า
ส่วนมากเขาซื้อแบบในนามตัวเองเลยไหมไม่ได้ซื้อกับแฟนไม่ได้อะไรก็คือ เพราะถ้าถ้าถ้าร่วมกันมันจะง่ายกว่าถูกไหม
ร่วมกันง่ายกว่าครับ
อ่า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 
ก็ส่วนใหญ่ที่ผ่านอันนี้ต้องบอกตามตรงก็คือ
อ่า
อาจจะต้องมีการกู้ร่วมอย่างเช่นว่าอาจจะมีการให้กับครอบครัวมาค้ำนิดนึงให้พ่อหรือคุณพ่อคุณแม่มาค้ำนิดนึงใช
แฟน อ๋อต้องใช้กำลังภายในนิดนึงให้นะอ่าก็จะง่ายขึ้น
่แต่ว่าลำพังตัวเองเนี่ย ต้องต้องยอมรับว่าช่วงนี้ก็คือแบงก์ค่อนข้างเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อไม่ใช่แค่คนทำงานฟรีแลนซ์นะครับ
ทุกคน
แต่คนทำงานประจำหรือว่า
อืมอืมอืม
ทุกคนช่วงนี้แบงก์ค่อนข้างจะเข้มงวดพอสมควร
อืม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 
อัตราการ แบบปล่อยสินเชื่อเนี่ยตอนนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างค่อนข้างน้อยอืม
เฮ้ยแล้วถ้าเกิดเรากู้ไม่ผ่านนี่จริงๆมันจะแบบมีเสียเครดิตอะไรอย่างงี้ไหมไม่เกี่ยวใช่ไหมไม่มีอะไรแบบ
ไม่เกี่ยวครับก็คือกู้ไม่ผ่านก็คือ
ไม่มีอะไรอย่างนั้น กู้ไม่ผ่าน
ก็ไม่ผ่านก็กู้ไม่ผ่านแล้วกูไม่
<laughs> โอเคโอเคโอเค
ก็คือไม่มีเอาเงินมาให้คุณกู้
โอเคกูนึกว่าจะแบบแหมเสีย
ไม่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 เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับมาคุณก็ไป
อะไรไม่ไม่มีอะไรขนาดนั้นนะ
ก็เรียกว่าก็กลับไป ทำทำสถานะการเงินของคุณให้มันแข็งแรงขึ้นอ่า
<laughs> อ่าโอเคโอเคพร้อมจะซื้อได้ใหม่ละ
ใช่
อ่าส่วนส่วนใหญ่เขาซื้อกี่ตารางวะที่เป็นฟรีแลนซ์หรือราคามันก็กำหนดอยู่แล้วว่า
ไม่เกี่ยวครับมันมันขึ้นอยู่กับ
location
อ่าถ้าคนทำงานฟรีแลนซ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อยู่คนเดียวหรือไม่ก็อยู่กับแฟน
อ่า
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็อย่างมากก็ไม่เกินสองคน
อ่าอ่า อ่าอ่า
อ่าส่วนใหญ่ก็จะซื้อ
สามสิบ
สักสามสิบถึงสี่สิบตารางเมตร
อืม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 
สี่สิบห้าไม่เกิน
อืมอืม
ไม่เกินนี้ถ้าอยู่สองคนนะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าเป็นฟรีแลนซ์หรือเปล่าแต่คือการการที่จะซื้อคอนโดเนี่ยมันต้องเปรียบเทียบกับจำนวนคนที่อยู่อาศัย
รายได้ มันก็ อืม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 
อ่าถ้าอยู่กันแค่สองคนสองคนเนี่ยไม่เกินก็ประมาณสามสิบสี่สิบตารางเมตร
อืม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 โอเคเลยใช่ไหม
อยู่ได้อ่า ใช่เดี๋ยวนี้คอนโดใหม่ๆทำยี่สิบสองตารางเมตรยังมีเลย
โอ้แม่งเล็กขี้เฮี้ยนะ
เล็กมากเล็กมากครับ
โอ้แม่งก็นะ
อืม อืม
เล็กจริงๆนะ
ครับ
แล้วเกิดอาคำถามสุดท้ายก็ช่วงนี้เป็นช่วงเหมาะการซื้อไหมคอนโดเอาจริงๆแล้วสมมติกูไม่รีบมากแต่กูก็อยากได้แต่ว่าเอ๊ะช่วงเนี้ยหรือว่าคุณจะรอก่อนอย่างที่บอกว่าแบงก์มันปล่อยยากใช่ไหมต้องรอไหมหรือว่ามันไม่เกี่ยวก็คือจะซื้อก็ยื่นเลย
ช่วงนี้ ถามว่าสภาวะตลาดช่วงนี้เป็นไง
เออ
เอ่อช่วงนี้เป็น
ในความเห็นในความเห็นของมึงอ่ะ
ผมว่ามันเป็นโอกาสของคนซื้อเหมือนกันนะ
เอาก็มันกู้ยากไม่เหรอวะ
ใช่กู้ยากแต่ว่าช่วงนี้ supply ออกมาใน supply ของคอนโดก็คือผู้พัฒนาโครงการ
มือสองใช่ไหมหมายหมายถึงว่าที่เขาไปซื้อไว้ใช่ไหมอย่างนั้นป่ะ
ไม่คือช่วงนี้คือหมายความว่า developer เนี่ยพัฒนาโครงการออกมาเยอะ
อ๋อ
แล้วก็ราคาทุกวันนี้ราคาเสนอขายคอนโดมือหนึ่งจาก developer เนี่ยค่อนข้างสูงมากเพราะฉะนั้นคนจะหันไปเล่นคอนโดมือสองค่อนข้างเยอะ
อ๋อหมายความว่าโอกาสหมายความว่า supply นี่หมายถึง supply ของคนขายคอนโดมือสองไม่ใช่มือหนึ่ง
อืม ใช่
อ่ามันก็มันก็จะแข่งกันสูง
ใช่อืม
อืมอืมก็ก็เป็นทางเลือกที่ดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับอืม
อืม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 ก็โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ถ้าชอบใจอะไรยังไงเดี๋ยววันหลังจะลากตัวมาอีกอืมถ้าเกิดอยากให้ถามอะไรประเด็นหน้าก็เม้นไว้ประมาณนี้วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ